คราวหน้าส่งชิงโชคเพื่อออกเดทกับน้องไม้ดีกว่าเรา
เออดีดี ปู่ว่าเราจะต่อชีวิตให้ปู่ได้อีกนานเลย
เจิดว่าต่ออายุให้เจิดกันแล้วนะ
พูดอะไรกันอะ กล้องจับอยู่ไม่เห็นหรอก
เออเออ
น้องแดนอะเป็นเด็กดีจริงๆนะจ๊ะ เป็นคนมีน้ำใจ
ใช่
ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะจ๊ะ
จริงๆครับ พ่อแม่เขาคงจะสอนมาดีอ่ะเขาถึงได้เรียบร้อยเหมือนผ้ากี่ริ้วพับไว้เลยอ่ะ
แล้วตอนเราชิมอาหารของเต๋าอ่ะ ถ้าเกิดมันไม่อร่อย เราก็ต้องบอกว่าอร่อยมากใช่ไหม
ประมาณนั้นของแค่นั้นแหละ
อืม จังอะไร
นี่ครับ
โอ้ น่าทานจังเลยนะคะ เก่งจังเลยค่ะ
จริงเหรอครับงั้นก็ลองชิมดูหน่อยนะครับไม่รู้ว่าจะถูกปากหรือเปล่า
ตักข้าวเข้าปากก็ต้องถูกปากดิ
เอ่อคุณกอบไปไหนเนี่ย ทำไมไม่ลงมาทานข้าวด้วยกัน
เออนั่น
อ๋อคือเมื่อกี้พ่อบอกว่างานเข้านะครับแม่ก็เลยขอขึ้นไปเช็คงานด้านบนครับ
แหมชิ่งเลยนะคุณกอบเนี่ยมามามาเรามาทานข้าวกันเถอะค่ะ
ดีครับ ดีครับ
เอ่อ พี่เต่าคะ เปลี่ยนอีกชุดหนึ่งได้ไหมคะ จะได้แต่งตัวหล่อๆมากินข้าวด้วยกันนะคะ
อีกชุดเหรอครับ น้องแดนเป็นไรครับ
อ๋อไม่มีอะไรครับคือได้หิวมากไปหน่อยครับ
เห็นว่าครับทานเลยครับเชิญเชิญทุกคนทานเลยครับ
มามามา อร่อยมากครับ
ความจริงน่าจะมาสมัครเป็นแม่ครัวที่นี่เลยนะครับ พวกเราให้เงินเดือนหกหมื่นเลยนะครับไอ้หกหมื่นอ่ะไม่ใช่ปัญหาปัญหามันอยู่ที่ว่าใครจะเป็นคนให้
อ๋อมุกคุณปู่ที่ผมชอบเลยครับตลกดี อ่า อ่านั้นเดี๋ยวน้องดาวพี่ป้อนให้ดีกว่านะครับนี่ ไข่เจียวสูตรพิเศษเลยเพื่อน้องดาวนะครับ เป็นไงครับ อร่อยไหมครับ
เค็ม
เออ เออเค็มเค็มเข้มเข้มข้นไง พี่ดาวพูดไม่ค่อยชัดพี่ดาวหมายถึงเข้มข้นเนาะพี่ดาวเนาะ
อืมใช่ใช่ใช่เข้มข้น
อ๋อ โอเคครับถ้าชอบก็ดีเลยงั้นเชิญทานเลยครับผม น้องดาวครับ คือว่าข้อสุดท้ายที่น้องดาวจะขอพี่เนี่ย น้องดาวอยากจะขออะไรครับจะได้จบจบ หมายหมายถึงว่า จะได้ไม่ต้องรบกวนบ้านน้องดาวอีกไง
คงอยากอยู่ตรงนั้นแทนน้องแดจังเลยค่ะ
นี่มันนี่ไงอยู่กับพี่เจิดก็ได้นี่พี่ทำให้ดูเดี๋ยวพี่เต้นให้ดูก็ได้
อะไรกัน
โอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะปล่อยให้เพลงเปิดนะครับแล้วกล้องรันถ่ายได้เลยนะทุกคนพร้อม โอเคงั้นเราฟาดกันเลยเต็มที่ครับ
โอเคครับพร้อมนะครับน้องดาว เดี๋ยวพี่จะเต้นให้ดูเบาๆก่อนนะโอเคไหม โอเค อ่าอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ อ่า
ไอแดง
เอาไปว่าพอพักก่อนดีกว่านะ เออขอนั่งด้วยนะ เต้นที่ไหนมาเนี่ย
มาเต้น เต้นเป็นเองค่ะ
อ๋อเหรอ
สวัสดีครับทุกคน ทำอะไรกันอยู่ครับ เฮ้ยทำอะไรน้องดาวอะ
บ้านี่ มาอีกแล้ว
น้องดาวนี่ใครอะ
อ้าวคุณ ทำไมพูดจาแบบนี้
ก็คุณมาก่อแก่น้องดาวทำไมอะ
ก็น้องดาวเขาขอ
ไม่ต้องมาพูดเลยน้องดาว บอกไปเลยว่าพี่เป็นใคร
เพื่อนบ้านค่ะ
ใช่ เพื่อนบ้านที่สนิทมาก
เออบอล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 กลับไปก่อนนะ บอลกลับไปก่อนนะ
พี่
ไม่เอาบอลไม่อยากกลับ กลับไปก่อนนะ เฮ้ย นี่แกงแต่อ่างน้องดาวอีกเนี่ย แล้วก่อนนะพลอยไม่คิดจะห้ามบ้างเลยเหรอครับ
พี่บอลหยุดเดี๋ยวนี้นะ
มาทางไหนก็กลับนั้นเลยนะเว้ย
อ้าวเฮ้ยคุณ คุณมีสิทธิ์อะไรมาด่าผมเนี่ย
นี่
พี่บอลหยุดเดี๋ยวนี้นะเขากำลังถ่ายรายการกันอยู่
รายการอะไรอะ
พี่ดาว รีบพาพี่เต๋าขึ้นไปบนห้องเร็ว
มันเป็นผู้ชายนะครับจะให้มึงขึ้นไปห้องน้องดาวได้ยังไงอะ
กลับบ้านไปเลยไป
ไอ้หมอนี่เป็นใคร ไปจัดการเอามันออกไปจากฉากของพี่เดี๋ยวนี้ยังไงก็ได้
ให้เจิดอุ้มน้องบอลออกไปเลยดีไหมครับ
ดูสารรูปตัวเองก่อน
พี่บอลนะพี่บอลทำไมต้องมาตอนนี้ด้วยเนี่ย
อุ้ยคุณ ทีมงานโทรมาแน่เลยอะ เอาไงดีอะ
ก็รับสิถามไม่โง่
เออฮัลโหลครับ เออครับครับ อ๋ออ๋อครับได้ครับเดี๋ยวจัดการทันทีเลยครับ
เขาว่าไงอะแม่
เขาบอกให้เอาไอ้บอลออกไปแล้วเดี๋ยวเขาจะย้ายกล้องขึ้นไปถ่ายบนห้องนอน บอลครับ นักกอบว่าน้องบอล กลับบ้านไปก่อนดีไหมครับ
นะจ๊ะบอลลูกวันนี้เนี่ยพวกเรามีแขกอะ่ะวันนี้ไม่สะดวกนะลูกนะไว้คราวหน้าค่อยมานะน้องบอล
เออปู่ว่าบอลกลับไปดีๆดีกว่านะ
หรือจะให้พวกเราต้องใช้กำลังกันจ๊ะ
นี่ทุกคนไม่เห็นนะครับว่ามันกำลังหลอกแต่อ่างน้องดาวอยู่อะ ขนาดบอลโง่ๆบอลยังรู้เลยอะ ทุกคนไม่คิดจะทำอะไรกันสักอย่างเลยอะครับ
พี่บอลก็บอกแล้วไงว่าเขากำลังถ่ายรายการกันอยู่
ถึงถ่ายรายการก็ไม่ควรจะแตะอ่างอะ
มันนี่
เอ้า
หาแต่เรื่องไอ้เนี่ย
วันนี้พี่บอลดูแปลกไปนะ
อืม
ไอ้ดม ฮะแกคิดเหมือนปู่ใช่ไหม
อาการอย่างเงี้ยชัดเลย
อะไรเหรอพี่เจิด
น้องบอลน่ะต้องชอบไอ้หน้าตีนั่นแน่
พี่เจิดมั่วไปหรือเปล่าเนี่ย ถ้าชอบพี่ดาวเราไม่ว่า
ฮะ